เมนูวันนี้เชิญเพื่อนจ๋า วันนี้เราจะกินจิ้มจุ่มเพื่อนจ๋า วันนี้น่ากินมากเลยจิ้มจุ่มเด้อไปเดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้าดูสิ จิ้มจุ่ม สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า กินจิ้มจุ่มกันเพื่อน จิ้มจุ่มตอนแรกเราจะทำหมูกระทะแล้วเพื่อนจ๋าพอดีว่าปลั๊กไฟมันระเบิด ปลั๊กไฟมันเก่าเหมือนจ๋า ปลั๊กไฟขาดก็เลยเปลี่ยนจากย่างมาเป็นต้มไปเลยโอ้ยตะลิตวน กว่าจะได้กินเด้อเพื่อน กว่าจะได้กินทุกวันเลยซุมื้อ เพื่อจะได้กินโอ้ยยาก มา น้ำจิ้มเพื่อน น้ำจ้วมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดอันนี้เมื่อวานพี่สาวกับน้องสาว กับหลานๆเขาไปกินกันที่ร้านหมูกระทะกับแม่พอดีว่าเราไม่ไปเราเหนื่อย หลังจากที่พาพ่อไปหาหมอเสร็จมันก็เหนื่อยเนาะกลับมาว่าค่ำก็เลยไม่อยากไป เขาก็เลยซื้อมาฝากเมื่อวานนี้ตอนเย็นวันนี้เราก็จัดซะเลยโอ้โห มาจ้าหมู หมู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  จัดซะหน่อย เพราะวันนี้ไม่มีอะไรเลย เราก็จะกินวันนี้จิ้มจุ่ม ว้ายหมูสามชั้นยั่วๆ แซ่บ ร้อนๆวันนี้ฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เนื้อหมู แมงกะพรุน ผิดคาดวันนี้ ควันขึ้นอยู่เด้อ หมู เตรียมหม้อจะย่างแล้วเพื่อน แซ่บ กินหมูแต่เช้าเลย ต้มใส่หม้อ ร้อน ยังสิงโต ช่วยไหนอะ อยากกินเหรอ สิงโตอยากกินด้วยแป๊บนึง ว่า สิงโตเป่าก่อนนะ รอก่อน บอกสิงโตมันอยากกินนะ รอก่อนมันร้อน รอก่อนมันร้อน อุ้ย อุ้ยหมู หมูสามชั้น เยอะแยะเลย กินกับบรรยากาศฝนตก ฝนเศร้าแล้ว มีควันอยู่นะ แซ่บ เย็นได้เป่ายัง เย็นหรือยัง ฮะ อุ้ย ไม่ได้ใส่ไม้ด้วยเพื่อนๆ ไม่สะดวก ฮ้อน ชิมไหม ไม่ร้อน ขู่น้องทำไมเล่า ก็กินไปสิสิงโตอ่ะ ไอ้หม้อมากินข้าวหม้อ แบบร้อน เย็นแล้วยังสิงโตกินได้แล้ว มันเย็นแล้วอ่ะ ฮะ พูดแมงกะพรุน โอ้ยร้อน เอาให้โม่หน่อยโม่ร้อนนะโม่ โม่รอก่อนมันร้อน มันร้อนรอก่อน ลวกปากพอดี ร้อนไหมล่ะ ไม่ซดน้ำจ้ะ ร้อนร้อน คำใหญ่ๆยั่วๆจ้า อู้อู้ จิ้มจุ่มหมูกระทะ มันเยิ้มๆ มันเยิ้มๆ หมูสามชั้น อุ้ย ฮ้อน เพื่อนจ๋าไม่ไหวร้อน เหลือนิดนึง เดี๋ยวเอาไว้เล็มๆอีกแป๊บนึงเพื่อนๆจ๋าตอนนี้อิ่มมากแล้วแน่นท้องด้วยเพื่อน ต้องขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ